สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะคำพยากรณ์นะคะ ดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2563 นั่นเองนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ 3 คำถาม 100 บาทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 31 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2563 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ออกมา 2 ใบเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ราชินีดาบนะคะ ก็เรียกว่าชีวิตต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะ The Empress นะคะนะก็เรียกว่ายังมีความสุขดีนะคะนะ The Empress เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารขนมนมเนยการกินนะคะ รวมถึงดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีด้วยนะคะนะ The Emperor นะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองเสียส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลข1เลข3แล้วก็เลข4นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะแต่ก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นั่นเองนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่ายังไม่ติดขัดนะคะ แต่ใครบางคนช่วงนี้อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเลยเหมือนกันนะคะนะแต่ก็เรียกว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนใจดีนะคะ มักจะช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ จนบางครั้งนะคะ เรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ แต่แฮงแมนนะคะ บางคนก็เรียกว่าถ้าท้องก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแท้งด้วยนะคะนะเรียกว่าท้องยากแท้งง่ายนะคะแฮงแมนนะแต่โดยรวมแล้วความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะนะเรียกว่ามีความสุขดีนะคะนะในวันนี้คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะมีโอกาสที่จะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือพบรักกับคนที่เขามีตำหนิเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้แล้วนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าคอนะคะ ความดันไมเกรนนะคะนะ รวมถึงเบาหวานโรคอ้วนไขมันคอเลสเตอรอลด้วยนะคะนะเพราะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะนะวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะเรียกว่าต้องนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะทำบุญกับคนพิการนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเรียกว่าโชคมีเหมือนกันนะคะแต่จะมีในเรื่องของทุกขลาภด้วยนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ มาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์1เหรียญนะคะ1เหรียญก็เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ครองคนรักนะคะนะรวมถึงมี เรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นั่นเองนะคะนะ7เหรียญนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการมองในเรื่องของรายได้การลงทุนนะคะการขยับขยายกิจการการต่อยอดธุรกิจนะคะนะเดวิลนะคะก็เรียกว่ามีความทะยานอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะในวันนี้นะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะนะทำอะไรนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายอาหารการกินสิ่งต่างๆนะคะรวมถึงใครบางคนมีโอกาสที่จะได้ซื้อเพชรทองข้าวของมีค่าเพิ่มเติมนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะก็เรียกว่าสามารถที่จะเล่นได้นะคะในวันนี้ตัวเลขมงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะเลข1เลข7แล้วก็เลข5นะคะที่จะให้โชคนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะนะการเงินดีนะคะในช่วงนี้นะคะรวมถึงใครบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะคะจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะนะหรือใครที่กำลังอยากจะมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะนะบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าโดยรวมแล้วคนเกิดวันจันทร์ความรัก happy สุขสันต์มีความสุขดีนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะเสียตัวได้นะคะเพราะว่ามี Devil นะ มีโอกาสที่จะพบรักนะคะในสถานที่ผับบาร์คาราโอเกะสถานที่กลางค่ำกลางคืนนะคะนะเรียกว่ารวมถึงมีโอกาสที่จะเสียตัวด้วยนะคะนะใครที่ไม่พร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะต้องมีในเรื่องของการคุมกำเนิดนะคะนะการ เรียกว่าใส่ถุงยางหรือว่าฉีดยาด้วยนะคะนะเพราะว่า Devil อ่ะ เรียกว่าฟันแล้วทิ้งนะเอามันอย่างเดียวนะคะนะหรือใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักเรียกว่าเพศเดียวกันด้วยนะคะนะถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์วันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียนะคะกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะนะรวมถึงนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้คนเกิดวันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนั่นเองนะคะนะคนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าให้หมั่นทำบุญนะคะนะแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะนะรวมถึงต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะจ๊ะในวันนี้นะคะ ตัวเลขมงคลหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะนะหรือใครจะมองในเรื่องของตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ก็ให้โชคได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะคนเกิดวันอังคาร The Lover เลยนะคะ มีเสน่ห์ในด้านคำพูดนะคะนะการพูดคุยการเจรจาการติดต่อนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะมีโอกาสให้เลือกนะคะนะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นั่นเองนะคะ Judgment นะคะนะก็เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารใครที่ทำดีนะคะ ก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไปเยี่ยม คนป่วยคนไม่สบายนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะนะอาจจะทำบุญเกี่ยวข้องในเรื่องของโลงศพนะคะนะหรือจะมีในเรื่องของมูลนิธินะคะนะการบริจาคโลหิตนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการ ทำบุญกับสภากาชาดไทยนะคะนะที่เขามีในเรื่องของการบริจาคร่างกายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ8เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะ ในวันนี้เรียกว่ามีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประจำนะคะ ที่ทำอยู่แล้วนะคะนะก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะนะมาดูนะคะว่ามีตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้มีเลข6นะคะ มีเลข6เลข0นะคะ แล้วก็เลข8นะคะ ที่จะให้โชคนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ แต่วันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะเรียกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างด้วยนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินถามว่าติดขัดไหมการเงินไม่ติดขัดนะคะนะวันนี้เรียกว่ามีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะมีรายได้เข้ามาตลอดนะคะ หรือใครบางคนมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่รักจากคู่ครองด้วยนะคะ มีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะนะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจ เรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนะคะนะหรือเรียกว่า Judgment นะคะ เป็นคู่ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนั่นเองนะคะนะพอเจอกันก็จะรู้สึกว่า คุ้นเคยกันนะคะนะมีความสนิทสนมกันนะคะรู้สึกว่ามันใช่นะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่กระดูกเข่าข้อระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะนะ หมอฟ้าแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนะคะนะบอกไปแล้วเนาะทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะนะหรือทำบุญโดยการบริจาคกับคนเด็กกำพร้าคนยากไร้นะคะนะคนพิการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าโชคลาภมีนะคะคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันพุธ5ดาบนะคะวันนี้อยู่ในสภาวะที่แบบอึดอัดใจกังวลใจนะคะนะเรียกว่ากดดันกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะสิ่งรอบข้างนั่นเองนะคะนะอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจร้อนอกร้อนใจเข้ามาด้วยนะคะ6ดาบนะคะก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะคะระยะเวลานะคะจะ เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ช่วยไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ คิงถ้วยนะคะก็เรียกว่าดวงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะเรียกว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะก็ยังเมตตาเอ็นดูเราอยู่นะคะนะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอึดอัดใจนะในช่วงนี้นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันพุธนะคะหมอฟ้าจะบอกว่าโชคลาภไม่มีนะเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะลำแข้งลำขาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเสียมากกว่านะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงจริงๆนะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข5เลข6แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันพุธนะคะนะเรียกว่าเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างใจดีมีน้ำใจนะคะชอบช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะจนบางครั้งตัวเราเองนะคะอยู่ในสภาวะที่ลำบากก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะรวมถึงใครที่กำลังจะมีในเรื่องของการเซ็นเอกสารการค้ำประกันให้กับใครนะคะอ่านให้ดีอ่านให้รอบคอบก่อนนะคะนะเดี๋ยวปัญหาความวุ่นวายใจจะตามมาทีหลังได้นะคะ หรือบางคนก็อยู่ในสภาวะการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะ แต่ก็เรียกว่าถามว่าการเงินถึงกับติดขัดไหมมันก็ไม่ติดขัดเนาะยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะถ้าคนที่มีคู่นะคะมีครอบครัวแล้วนะคะนะอาจจะมีบ้างระหองระแหงกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะ กันนะคะเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะนะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะนะหรือบางคู่นะคะก็เรียกว่า ได้คู่รักได้คู่ครองที่ดีนะคะนะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้ดีนะคะแต่ตัวเราเองบางครั้งอีโก้สูงนะทิฏฐิสูงนะคะเอาแต่ใจมากเกินไปหรือเปล่านะคะคนเกิดวันพุธนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะก็เรียกว่า ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะคะมีความรักดีๆเข้ามาแต่เหมือนกับว่ากลัวผิดหวังกลัวเสียใจนะคะนะเรียกว่ากล้ากล้ากลัวๆนั่นเองนะคะนะช่วงนี้หรือบางคู่นะคะอาจจะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการถูกกีดกันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพคนเกิดวันพุธนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่กระดูกนะคะเข่าข้อนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะนะคนเกิดวันพุธมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขออนุญาตนะ มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะเจ็ดดาบนะคะเรียกว่าช่วงนี้มีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่ด้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะเจ็ดดาบนะคะนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดในเรื่องของการถูกงัดแงะถูกลักถูกขโมยด้วยนะคะนะเรียกว่าจะ ไปไหนนะคะนะกลางค่ำกลางคืนก็ดู ปิดบ้านดูทำอะไรให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะคะนะเพราะเจ็ดดาบมันอาจจะมีในเรื่องของการถูกลักเล็กขโมยน้อยนะคะนะรวมถึงใครบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการรับจ็อบการหารายได้เสริมนะคะทำอะไรรีบเร่งแข่งขันกับเวลานั่นเองนะคะ The World มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่าใครที่ทำกิจการในโลกออนไลน์นะคะในโลกสื่อโซเชียลนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะจะมีในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ คิงดาบนะคะก็เรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจเลยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะบางคนก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะนะกับหลายๆอย่างนะคะ เจ็ดดาบนะคะนะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันพฤหัสมีโชคลาภอยู่นะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7นะคะนะ เลข7เลข1แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะก็เรียกว่ามีรายได้เข้ามานะคะนะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะแต่ใครบางคนก็อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันนะคะนะได้มาจ่ายไปนะคะหรือใครบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหนี้สินอีลุงตุงนางเลยนะคะนะหนี้เก่าหนี้ใหม่นะคะช่วงนี้นะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอเงินก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งนะคะนะเพื่อที่จะมาลงทุนนะคะมาต่อยอดธุรกิจมาขยับขยายกิจการนะคะใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะแต่ถ้าใครที่ตกงานว่างงานนะคะหมอฟ้าก็แนะนำว่าให้ลองมองดูนะคะนะช่วงนี้อะไรที่ทำได้ก็ให้ทำไปก่อนนะคะนะเพราะว่าเจ็ดดาบอาจจะมีในเรื่องของ คนเขามาจ้างเนาะทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะนะก็จะได้มีรายได้เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันพฤหัสเจ็ดดาบนะคะนะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่นะคะระมัดระวังนิดนึงคนรักอาจจะจับได้นะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนโสดนะคะนะ เรียกว่าน่าจะโสดไม่จริงนะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบอ่ะมันมีคนคุยอ่ะชอบเช็คเรตติ้งนะหวานเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะนะ รวมถึงช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ ได้พบรักในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะ ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะ รวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะนะเดินทางพาครอบครัวคนรักนะคะ ไปพักผ่อนไปตากอากาศนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภมีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ แต่หมอฟ้าแนะนำให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะทำบุญกับคนพิการนะคะ กับคนยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ มาดูนะคะ คนเกิดวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ สี่เหรียญช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะ เรียกว่ารู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นนะคะน่ารักแล้วก็หวงแหนนะคะ มีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดีนะคะนะสี่เหรียญก็เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่ด้วยนะคะ Temperance นะคะ จะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะนะก็เรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะเดินทางไปนู่นมานี่นะคะนะรวมถึงจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะแต่ดาบก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะในช่วงนี้นะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ดูเหมือนจะไม่ค่อยไว้วางใจใครนะคะ ช่วงนี้มีความระแวงระวังอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ หน้าที่การงานมีบ้างนะคะนะอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันศุกร์ถ้ามีในเรื่องของตัวเลขอยู่ให้สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะนะมีโชคอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็มีเลข4นะคะ เลข4เลข4นะคะ แล้วก็เลข8นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากกันเลยทีเดียวนะคะนะ บางคนก็อยู่ในสภาวะต้องนำเงินเก็บเงินเก่านะคะ ออกมาใช้ด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะ ถ้าในด้านความรักนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะมีบ้างกระทบกระทั่งกันนะคะระหองระแหงกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงนะคะ กลัวคนรักนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่นนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วหมอฟ้ายังมองว่า ความรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะมี10ถ้วยนะคะยังเป็นความรักที่ดีนะคะแฮปปี้สุขสันต์มีความสุขนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะจะอยู่กับครอบครัวกับคนรักนะคะอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงนะคะนะงานปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนโสดนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะเรียกว่าเดินทางแล้วอาจจะพบรักนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะการเดินนะคะการยืนการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะการเป็นเหน็บชานะคะการเป็นตะคริวนะคะนะหรือจะเกี่ยวข้องในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะอย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยนะคะนะคนเกิดวันศุกร์นะคะเช้ามานะคะหมอฟ้าแนะนำให้ใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะนะเรียกว่าสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะโชคลาภมีนะคะแต่มีไม่เยอะนะคะคนเกิดวันศุกร์จ๋า ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างราชินีพระจันทร์นะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์วันนี้จะเดินทางไปไหนให้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ยิ่งแต่งตัวสวยยิ่งแต่งตัวให้ดีให้ดูเนียบนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะวันนี้จะมีโชคลาภเข้ามานะคะนะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคนเกิดวันเสาร์นี้ทำงานตลอดเลยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าไม่มีวันหยุดนะคะนะราชินีพระจันทร์ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะอยากจะทำหลายๆอย่างในช่วงนี้นะคะแฮงแมนแต่ก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจกังวลใจอยู่บ้างนะคะนะในช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรคมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ ให้ต้องรู้สึกว่าเหนื่อยใจนั่นเองนะคะเด็กถือดาบนะคะก็เรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานนะคะนะ คนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้ได้นะคะช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์โชคลาภมีนะคะนะลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะจะให้โชคนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข2นะคะนะเลข2แล้วก็เลข2แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะ คนเกิดวันเสาร์มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะแต่พอปัญหาของตัวเองนะคะก็เรียกว่ามักจะไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจสับสนนะคะกับหลายๆอย่างช่วงนี้จะทำอะไรให้มีความรอบคอบให้มากขึ้นนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าวันนี้นะคะคนเกิดวันเสาร์มันมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะ เรียกว่ารายรับมีเข้ามานะคะแต่มันไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะใครบางคนก็อยู่ในสภาวะหนี้สินอีรุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้จะกินจะจับจ่ายใช้สอยอะไรนะคะก็มีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นก็แล้วกันนะคะคุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามการทำศัลยกรรมด้วยนะคะนะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะนะอาจจะหมดไปกับ การเงินอาจจะหมดไปกับหญิงสาวเนาะหญิงสาวที่สวยๆนะคะนะวันนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบกับหญิงสาวที่ลึกลับนะคะน่าค้นหาด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะจ๊ะนะการเงินอาจจะหมดไปกับเธอได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะคนเกิดวันเสาร์นะคะก็ ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะการทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีเรื่องขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะหรือใครบางคนวันนี้อาจจะอยู่ในสภาวะการที่แบบเป็นแม่บ้านนะคะนะเป็นพ่อบ้านที่ดีนะคะนะเอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีนะคะนะ คนโสดนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะตัวเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะความดันไมเกรนปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะไขมันคอเลสเตอรอลนะคะนะ รวมถึงต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องปวดประจำเดือนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของมดลูกนะคะ คนเกิดวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับเด็กพิการเด็กกำพร้าทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะหรือใครที่มีในเรื่องของการทำบุญนะคะนะถ้าอยากจะถวายสังฆทานก็ให้เป็นในเรื่องของยูกยานะคะนะยูกยารักษาโรคนะคะอาหารนะคะนะหรือจะมีในเรื่องของการ บริจาคหลอดไฟนะคะนะการถวาย เทียนนะคะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะให้เลขมงคลประจำวันพฤหัสบดีที่31นี้เป็นตัวเลขอะไรนะจ๊ะ เลข1นะคะ เลข8นะคะ เลข1นะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีวันนี้นะคะเลข1เลข8แล้วก็เลข1นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ